เรามีตัวประกันนะ
ดูแลตัวเองไปก่อนนะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าคนนี้แม่เบลนะคะ ไม่บอกนี่การ
อ๋อ
อันนี้เล็กเกินไป
ร้อนนะ อะไรนะ
ได้มาเยาวราช
คนเยอะด้วย
ช้อปปิ้ง ใจตัดวันก่อน สวยสวยว่าวาเลนไทน์ก็มี
มายิ้มหน่อยค่ะ เบลล่าจ๋า เป็นแม่
เพราะฉะนั้นใครอยากชมโชว์พิเศษนี้
สวย
ตรงมาหน้าบูธ เอ เอส ได้เลยค่ะ
โอเค
วันนี้เราร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนชวนไปตะลุยอร่อยกินที่งานตรุษจีนเยาวราชพบกับร้านค้ามากมายเลยด้านซ้ายก็จะมาจุดเดิมด้านขวาก็ชิดใกล้ถนนยากเลย ร้อยร้านค้านะคะ ของ เอ เอส อันนั้นแหละคือร้านค้าที่ร่วมรายการนะจ๊ะ โอเค กฤติยานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารสิทธิประโยชน์ลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ วันนี้ก็มาร่วมถ่ายภาพกับเรารวมไปถึงพรีเซนเตอร์สาวสวยของเราด้วยน้องเบลล่าแล้วก็คุณรถเมย์นั่นเองค่ะ จะร่วมถ่ายภาพกับเราก่อนที่จะเดินขบวนบุกเยาวราชอย่างเต็มตัวแล้ว
เลยนะคะ ในซองมีห้าสิบบาทนะร้านเป็น
เยอะมากบางทีมาก็
我抢着了，然后又被别人抢过去了。
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะตั้งกระบวนก่อนที่จะแจกนะคะ ใจเย็นๆกันนะทุกคนจ๋า เอาละค่ะทีมงานมาเลยจ้ากระบวนด้านหลังนี้เลยค่ะ เชิญผู้บริหารของเราพี่กุ้งกับพี่แต้วด้วยนะคะ ใครเข้ามาในเส้นเราไม่แจกนะคะ
ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับ
เราบอกแล้วว่าเราไม่ได้เอามากันแค่สิบซองแล้วแยกย้ายอั่งเปา เอ เอส เนี่ยขนกันมาเป็นลำรถเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวใครยื่นมือมาเราแจกทุกคนแต่อย่าเบียดเสียดเข้ามาก็พอนะคะ
อ๋อโอเคได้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 
ใจ สู้หรือเปล่า
ไม่แจกแล้วพี่เบลเหนื่อยไหม สู้ๆนะ ไม่เหนื่อยเลย